สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่ปิงชาแนลพามาเอาบกม่วงไปกินส้มค่ะ บกม่วงกระสอหากินยากแล้วหรือว่าบกม่วงยัดโบกนั่นเองค่ะ เริ่มสิหากินยากแล้วค่ะคุมื้อนี้คน ส่วนมากบ่ค่อยเก็บไว้ค่ะ ส่วนมากปลูกแต่บักม่วงมันแนวนี้นะบักม่วงอันนี้ก็เลยหากินยากค่ะ นี่บรรยากาศรอบๆเด้อค่ะเด้อ ทุ่งนาค่ะ ก็สิแห้งแล้งแน่ยามนี้ เอ๊มาเบิ่งกันค่ะสิได้จักหน่วย กระดกแน่อยู่ค่ะปีนี้ ภูผาอย่าพาน้องไป ค่ะ ดกทั้งนี้อยู่ พอได้กินค่ะก็บ่ดกแห้งปานใด อันนี้ของลุงเพิ่นเนาะค่ะเนาะมาขอเพิ่น ของเจ้าของบ่มีค่ะ หากินยาก เก็บไปกินส้มมื้ออื่นค่ะ แจ่วปลาแดกน้อยเนาะ ใส่หอมแดงหลายๆ หวานๆเว้ย เว้าแล้วส้มแข้วพี่น้อง นี่นะเฮ้ย ทั้งปี พี่นะหน่วยหนึ่ง อันมันหล่นอยู่แล้วก็มีเนาะค่ะ เพราะว่ามันลมวังหัน เพราะว่า ฝนตกวังหันลมยังแห้งค่ะ ก็เลยแบบมีร่วงเองแน่ นี่ละเฮ้ย นี่เลย พอละ ซ้ำสิกินส้มใส่โซ่ผลงานดู นี่ค่ะหนึ่งถุงบักใหญ่ๆเลยก็ไม่ซื้ออยู่ตลาดก็ย่าน20 บาทอยู่ โอเคค่ะ ผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปแบบสบายๆคลายเครียด บ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของช่องแม่ปิงชาแนลก็กดติดตามไว้ได้เลยค่ะเด้อสิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เบิ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปละค่ะ